สวัสดีทุกคนมื้อนี้สิมาอัปเดต นาข้าวให้ทุกคนเบิ่งเบิ่งแหน่ มื้อนี้น้ำแห้งหลาย ไฮ่หนองแต่ว่าไฮ่โน่นนี่ใส่อ้อยเบิดเลยทุกคน เก่าไหลใส่เบิดตัว เสียงหน้าก็บ่มีคนมาอยู่ดอก ให้หอดห้างต่อเด้อทุกคนมึงแหน่ ห้างต่อ วิวทิวทัศน์เย็นสบายมึงแหน่ นี่ครับต้นผักหวาน นี่ ให้น้องบ่เกิดทุกคนเอ้ยให้น้องนี่ มองไหนบ่ให้น้องก็เกิดดีอยู่พุ่นน่ะ พุ่นแห้งน้ำหลายพุ่นน่ะ เป้งบ่ตกนี่ เฮ็ดจั่งใด ให้อ้อยก็แม่นอยู่ดอกให้อ้อยมันก็งามแหละ ให้น้องนี่แล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแวงรักแฟมิลี่นี่เด้อทุกคน คลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนในคลิปหน้าจะตายไปให้เบิ่งใหม่เด้อ